มา <laughs> อยู่นี่ค่ะทุกคน อะไร อะไร หนึ่งสองเงียบ เมื่อคืนไม่ยอมกินนะคะ ทั้งไก่ทั้งอาหารเม็ดนะคะ เขาท้องเสียเนาะ แล้วน่าจะรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ ตาก็เลย เขาก็ไม่ได้กิน เมื่อวานเขาท้องเสียแล้ว เขาดูไม่สบายค่ะ เราก็นอนตลอดเนาะ ก็ วันนี้ก็เลยกินเป็นพายุเลยค่ะ อากาศมันร้อนน่ะนะคะทุกคน โอ้ย อืม อ่ะ กินเข้าไป อืม ปกติต้องคาบเล่นนะ นี่ไม่เอาเลยนะ ก็คือตั้งหน้าตั้งตากินเลยนะคะ ขนาดไก่อิดออดอิดออดทำท่าไม่กินนะคะ แต่ก็กินจนหมดถ้วยเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ปลาเส้นนี่ไม่ใช่ทาโร่เนาะ เป็นปลาเส้นสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาจะไม่ได้ปรุงรสนะคะ เขาจะ อ่า เป็นปลาเส้นที่ทำมาให้แมวโดยเฉพาะนะ เขาจะใส่กลิ่นเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นปูอัดเนาะ เขาไม่ชอบกลิ่น original อืม ตาสีฟ้า เอาอีกไหม กินอีกสิ น่ะ มีการคาบทิ้ง อื้อหือ เมื่อวานหมอนวดเขามานวดที่บ้านค่ะ พอดีว่า น้าเขาไม่ใช่ อ่า เขาไม่ใช่คนเสียงดังนะคะ แล้วมารวยก็ กลมกลืนนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้า ถ้ามีใครมาที่บ้านเนี่ย เขาจะหนี เขาจะหลบนะคะ แต่มารวยวันนี้ไม่หลบนะคะ หันหลังให้ เอฟ ซี ค่ะ รักมาก หันหลังให้นะคะ <laughs> แล้วก็แหงนหาเอา <laughs> นี่แหละค่ะ รูปหล่อของทุกคนนะคะ นะ ไว้ไว้ <laughs> ไว้ไว้ <laughs> หันกลับมา เรียบร้อย นั่นแน่สะบัดหางไม่พอใจไม่พอใจสะบัดหาง โอ้ยคุณชาย หน้ามันไส้เหลือเกิน หืม น่ะหันหลังให้ <laughs> รักกันจนขอบตาเขียวค่ะ รักกันยังไงเนาะขอบตาเขียว อืม พุงหน้าหย่ำมาก เนี่ยค่ะสะบัดหางสบายใจค่ะ อืมอืม นั่นนะ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ นี่ตาต้องปิดหน้าต่างบานหนึ่งนะคะ เพราะว่ามัน แดดส่องแบบรุนแรงมากนะ โอ้ย <laughs> อีกเส้นเดียวกินให้หมด อืม แซ่บจริงๆ ไอ้ตัวนี้ ขอโทษนะคะทุกคน เส้นหนึ่ง นี่แน่ อีแน่ อีแน่ เจ็บไหม ตีด้วยเส้น ปลาเส้น อืม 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 เจ็บไหม เนี่ย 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 เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย อ่ะ เอา เอา แล้วมันด้วยเรื่องอะไรล่ะนะ อ่ะ นั่น ไม่ต้องมากระโดดตะครุบ เอา หนึ่ง สอง รวย ดู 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 สุดแสบ ไม่ต้องมาเลย โกรธ งง ยังไงวะ <laughs> เอากินให้หมดเหลือเส้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวหมดกาด โอ้ อะ งง งง เอาไปทางไหน เอา งง นี่เนี่ย อืม ดูกัดเนี่ย <laughs> ทะเลาะกัน เนี่ย <laughs> เอากินให้หมดก่อน อืม งั้นนะ กินให้หมดก่อน คนเก่ง นะ เอาออก เอาออกจากปาก เอา เอา ดู ดู ไม่ให้ กินก่อน กินก่อนสิ เนี่ย นะ ลีลาอยู่นั่นเองค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้ดูหรอก มาแอบอยู่ข้างหลังตานี่แหละค่ะ เนี่ย วันนี้ เอฟ ซี ได้ดูอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เนี่ย ไม่รู้ไปแอบทำไมคะนี่ ไอ้นี่อยู่นี่นะ เอาตูดมามอง เออ เนาะ งั้นเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ เอฟ ซี